สวัสดีค่ะ พามาดูบรรยากาศใบไม้ร่วงหลังบ้านป้าดากันค่ะ ต้นที่เห็นสีแดงๆนั้นคือต้นเมเมเปิลนะคะ แล้วก็ทางด้านซ้ายมือที่เห็นใบเหลืองๆแดงๆ ตรงนั้นจะเป็นต้นเพอร์ซิมอน คือต้นลูกพลับบ้านเรานะคะ แต่ว่าปีนี้ไม่ได้กินสักลูกหนึ่งเลยนะคะ ก็ไม่เป็นไร บางปีก็ได้กินค่ะ สิบกว่าลูก บางปีก็ สองสาม ลูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าปีนี้ไม่มีเลยสักลูกหนึ่ง มันร่วงหมดอะค่ะ จริงๆแล้วมันมีเยอะมากเลยนะคะ ตอนที่มันออก ออก ออกดอกกันนะคะ มันจะเยอะมากเลย เป็นร้อยๆลูกเลยต้นหนึ่งนะคะ ก็มีอยู่แค่ต้นเดียวเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าพอ ผ่านไปสักระยะหนึ่งมันก็จะ ร่วงหมดเลย ต้นเมเปิ้ลยังใบร่วงยังไม่หมดนะคะ ก็รอให้มันร่วงหมดแล้วป้าดาก็จะทำการกวาดใบไม้ค่ะ กวาดใบไม้ก็เราก็จะใส่ถุงกระดาษนะคะ แล้วก็จะมีรถมารับ รถขยะที่รับเฉพาะพวกใบไม้พวกกิ่งไม้อะไร พวกนี้โดยเฉพาะนะคะ ฤดูนี้ถ้า ใครที่ไม่ค่อย แข็งแรง หมายความว่าทางด้านจิตใจนะคะ ก็จะมีความรู้สึกว่าเหงาเศร้าอะไรพวกนี้นะคะ ก็ ก็ต้องดูแลตัวเองกันสักนิดหนึ่งนะคะ แต่ป้าดา ป้าดาก็มีความรู้สึกนะคะ แต่ว่าก็ชอบที่ใบมันสวยดีนะคะ เห็นสีสันก็สวยดี แต่ว่าก็ต้องทำใจนะคะ ทุกอย่างก็ เป็นไปตามธรรมชาตินะคะ ที่เป็น มานั่ง มานั่ง ใครที่ว่างก็มานั่งดูใบไม้ร่วงกับป้าดากันนะคะ แทบจะไม่มีลมเลยค่ะ วันนี้อากาศอุ่นนะคะ วันนี้อากาศอุ่นค่ะ อันนี้ด้านข้างบ้านนะคะ สวยงามประมาณนี้ค่ะ ป้าดาชอบนั่งดู หน้าต่างตรงนี้นะคะ เพราะว่ามัน มันให้สีสันนะคะ เหมือนกับเรา นั่งอยู่ใน ภาพวาดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอาบรรยากาศรอบๆบ้านมาฝากค่ะ แค่นี้นะคะ ต้นที่เห็นเขียวๆนั่นคือต้น ต้นสนนะคะ ต้นสนพวกนี้จะยังเป็นใบที่เขียวอยู่ จะเขียวตลอดปีค่ะ ต้นสนต้นคริสต์มาสนะคะ ต้นคริสต์มาส ถ้ามันต้นเล็กกว่านี้ป้าดาก็จะเอา เอาไฟไปประดับช่วงคริสต์มาสนะคะ แต่ตอนนี้มันโตเกินไปแล้วค่ะ ก็เลยไม่ได้ประดับนะคะ ก็ขอให้ทุกคนจงมีความสุขค่ะ นอนหลับฝันดี แล้วก็ตื่นขึ้นมา ฟังนิยายป้าดาต่อนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ